สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้รายงานสดที่เซอร์แมทสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ซึ่งชีอะติดพายุหิมะนะคะ มาเป็นเวลา 48 ชั่วโมงแล้วค่ะ วันแรกที่เรามาถึงเซอร์แมทเนี่ย อาการมันก็เหมือนแบบมีฝนตกปรอยๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือฝนตกทั้งวันเลยค่ะ จากฝนก็เริ่มกลายเป็นหิมะ สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีนะคะ แล้วก็
ไวไฟใช้ไม่ได้
ไฟฟ้า ถูกตัดนะคะ ก็ที่ทุกคนได้ยินเสียงตอนนี้ก็คือเป็นเสียงเฮลิคอปเตอร์นะคะ คือวันเนี้ยรู้สึกว่าเฮลิคอปเตอร์บินเยอะมาก เนื่องจากว่าชีว่าน่าจะมี มารับแบบ CEO เซเลบแล้วก็คนที่ป่วยอาจจะมีการส่งเสบียงบ้าง พอมันยังไม่กวาดหิมะตรงถนนเนี่ย ก็เลยทำให้ถนนปิดนะคะทำให้เราไม่สามารถเดินทางย้ายเมืองได้อันไหนหิมะมันตกแรงมากทั้งวันเลยค่ะหิมะตก 57 เซนนะคะ รู้สึกว่ามันได้บทเรียนจากเหตุการณ์ครั้งนี้เยอะมากเลยไฟฟ้าไม่มี รถไฟวิ่งไม่ได้นะคะคือ
บัตรเครดิตนี่ก็มีค่า
บัตรเครดิตไม่มีค่าเลย เงินสดเนี่ยคือชีมีเงินยูโรพกมาเยอะมาก น่าจะเหลือประมาณ1,000 ยูโรนะคะ ที่เนี่ยเขาใช้สวิสฟรัง
โรงแรมไม่รับ
โรงแรมก็ไม่รับนะคะ แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือไม่รับ โรงแรมก็ยัง service ตามปกติ ก็คือมีการแบบว่าให้สั่งอาหารได้ แต่อาหารก็จะเป็นพิซซ่าโดยการใช้เตาถ่านทำ ส่วนตอนเย็นเขาก็ทำเป็นบาร์บีคิวนะคะ มันก็คือไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ทุกคนเห็นว่ามีแบบเหมือนได้ยินเสียงรถวิ่งผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพอวิ่งไปถึงสุดทางเนี่ย มันก็จะถูกปิดด้วยอันไม้
ใช่แล้วก็ล็อก
กั้นอยู่แล้วก็ล็อกนะคะก็วันนี้อากาศมัน sunny แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ ฝนไม่ตกหิมะไม่ตกแล้ว แต่ว่าเรายังไม่สามารถใช้รถในการออกนอกเมืองได้นะคะ แล้วก็ ยังไม่มีการประกาศว่า จะออกนอกเมืองได้เมื่อไหร่ เราต้องมีสติก่อน ประกันการเดินทาง cover อะไรบ้าง อย่างของเราก็คือสามารถเคลมเรื่องค่าใช้จ่าย ที่พักได้
คิดว่าน่าจะเขียนได้ แต่ยังต้องไปลองครับเดี๋ยวต้องมารีวิวอีกรอบ
คิดว่าน่าจะเคลมได้ เพราะว่าตอนนี้คือติดต่อประกันไป เพราะว่าสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยของชีอะสัญญาณคือ SOS เลย แต่ว่าของพี่วอมเนี่ยเป็นสัญญาณอ่อนๆ เฉพาะบางจุดนะคะ รู้สึกว่าเราควรจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันระหว่างเพื่อนมนุษย์นะคะ เนื่องจากว่า พอเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย หลายคนก็จะหยิบอาหารไปแบบเยอะมาก หรือว่าบางคนชี้เห็นถือเสบียงอาหารแบบโอ้โหแบบถุงใหญ่มาก
โอ้ ซูเปอ ร์นี่คือเหมือนกับเหมือนแจกของฟรีอะครับ
ใช่ แต่ว่าคือ
หยิบ
ในความรู้สึกชีอะชีรู้สึกว่าเราไม่ควรจะหยิบเผื่อ พรุ่งนี้หรือวันมะรืน คือเราควรจะหยิบให้เราอิ่ม เพื่อให้คนทั้งเมืองอ่ะเขาอิ่มเหมือนกัน ข้อดีก็คือว่าที่สวิตเซอร์แลนด์นี่คือเราสามารถเปิดน้ำดื่มจากก๊อกทานได้เลย อันนี้ก็เลยทำให้เรามีน้ำดื่มตลอดเวลาตอนนี้ก็เลยได้แค่รอค่ะ
ใช่
คิดว่าตอนที่ได้อัปโหลดคลิปนี้ลงไปนะคะ ก็สถานการณ์ก็จะปลอดภัยดีแหละ พวกเราโอเคกันนะคะ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับ <laughs> ผมนี่ดูดิ
ไม่อาบน้ำมา3 วันแล้วค่ะ <laughs>